ขอขอบคุณมากนะครับที่ส่งทีมเข้ามาร่วม
ผู้ตัดสินฝั่งนี้ สุพรรณคำนินครับป่าวีเริ่มเกมครับอำนาจการพิมพ์สีขาว และ สีแดง ก็คือทีม
มีบอลมีสามลูกไปไหนหมดครับ
สอสุดเย็นเมาครับเจอเยี่ยมสีแดง ครึ่ง แรกครึ่งหลังรวมกันครับ อำนาจการพิมพ์ได้บอลครับออกซ้ายมา ให้กับ สิริมนต์หอมเรื่องครับ ฟุตบอลฟุตซอลลีกกีฬามหาวิทยาลัย อำนาจการพิมพ์ให้พรเทพสุวรรณพยัคฆ์ พรเทพเปิดไกลออกมาทางซ้าย ตามทางไหมลูกนี้ ให้กับหมายเลขแปด ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ครับหมายเลขแปด อำนาจการพิมพ์ ใส่เบอร์ให้ครบคนนะครับทุกทีมที่มา ใส่เบอร์เสร็จยังใส่เบอร์เสร็จยังเบอร์เยี่ยมเบอร์เยี่ยมเสร็จยังเสร็จยัง เออดูดูดูรายชื่อรายชื่อ ใส่เบอร์เสร็จยังเบอร์เยี่ยมเสร็จยังเสร็จยัง เสร็จแล้วเอามาเลยเสร็จแล้วเอามาเลย เออ โอ้ปัดออกมาได้ครับตรงนี้ แทงขึ้นหลังมา แทงทะลุออกข้างครับตรงนี้ บอลทุ่มของทางฝั่งทีมสอสุดเย็นเมาครับหมายเลขสิบหก ขวาไป จ่ายติดครับตรงนี้โดนดักไว้ได้ครับที่อำนาจ ประดิษฐ์นุชเปิดออกด้านขวาครับ เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังใส่ เอาอะไรชื่อมาอะไรชื่อมา แล้วคนนี้เบอร์อะไรคนนี้เบอร์อะไร ใส่ยังใส่ยัง
มันมีสองมันเหลือเยี่ยมตัวเดียวครับ ยังไม่พอ
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนกันได้เอาใส่มาให้ครบคนก่อน เราสิบเจ็ดใส่มา
ชื่อชื่อ
เออ โอเค สักใจโอ้เกือบกิ้งเข้าแม่ อ่า
ประตูก็ไม่เอา
หนึ่งศูนย์แล้วสีขาว เบอร์อะไรยิงเลย
น้
หนึ่งศูนย์แล้ว มองไม่ทันมัวจะดูรายชื่อตรงนี้
ไอ้มาร์คแบกจัด ไอ้มาร์คแบกจัดพวก
ำหน้า มันนี่นะไอ้แต่บอลเจ็ดมันเล่นดีไม่ว่าก็ไป
บอลเจ็ดกับสองเป็นเป็นดี ไม่ไปอ่ะ รอเฮียได้ เล่นเฮียอะไรเอางี้เฮีย เอาทีมมากเป็นด้วย
บังไว้นะครับหมายเลขแปดมันจะใส่เบอร์ โดนทำฟาวล์ครับ ถึงเวลาแรกมีประตูเกิดขึ้นกันมาที่สิริบุญหอมรื่น สิริบุญคอขวา ให้พรเทพสุวรรณยักษ์ พรเทพแตะบอลมาฝากไว้ ให้กับ ชาญวิทย์ สัตว์ติดบล็อกครับลูกนี้ นิติพงษ์ทองเกต
ไม่รู้ไหมที่ป่าพูดเหี้ยไม่มีกำลังไงพูดเหี้ยไม่รู้เรื่อง ดีนะดีนะเออเอากูมาฆ่าเฮียที่ป่า
บอลเริ่มเล่นอยู่ขวาไปแต่ไม่ทันครับลูกนี้ หมายเลขยี่สิบ ยี่สิบนี่ธนดล
เอากูมาฆ่า
ขุมเพชร บอลทุ่มของทางฝั่งทีมอำนาจการพิมพ์ ถูกมาให้สิริบุญหอมเรื่อง สิริบุญไปขึ้นหลังมา จากบอลดีไม่ได้นะหมายเลขแปด จอดมา บอกชงไว้แม่สิริบุญ บอลออกไปครับแม่โดนกองหลังของฝั่งทีม เสื้อเยื้องสีแดงยังไม่เห็นเบอร์ ถูกมาหมายเลขแปดครับ ปั่นซ้ายเข้ามือสามประตูรับไว้ได้ครับ ไม่รู้ประตูประตูชื่ออะไรประตู ชื่ออะไร มันเบอร์นี้ป่ะ
เนี่ยอันเนี้ย เสกสรรอ่ะ
ประตูเกิดขึ้นนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครึ่งแรกและหลังรวมกันครับ มียี่สิบสี่ทีมก็แบ่งสายสองวันนะครับ นี่เพิ่งจะคู่ที่สามนะครับ คู่ที่สามในรายการทั้งหมดสิบเก้าคู่ ล็อกหลบมาได้ครับทางฝั่งทีมนี้อำนาจประดิษฐ์นุชออกขวาให้สิริบุญสิริบุญล็อกไม่ผ่านครับ จ่ายรู้มา หญิงสกัดสวนยาวออกด้านหลังเลยครับตรงนี้ บอลบอยสุดยอด เสกสรรสวนรันผู้สามตูตั้งบอลเปิดออกมา หม่งโชงไปตรงนี้ ติดผู้โด่งเข้ามา โต้ลูกโม่กันอยู่ครับอำนาจ พรเทพสุวรรณยักษ์หยอดมาหน้าประตูออกด้านหลังไปครับตรงนี้ อย่างหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมสกอร์ยังไม่ขยับ เสือเยี่ยมสีแดงทีมสอสุดเย็นเมา ดีบุญเขาคืนมา มาได้ครับตรงนี้ ชาญวิทย์ ชาญวิทย์ออกขวาไปให้พรเทพสุวรรณพยัคฆ์ พรเทพเข้ากลางให้สิริบุญแต่พลิกไป สิริบุญกระชากหนีมา พอคืนหลังมา ให้กับชาญวิทย์การัม จ่ายไปไม่ถึงครับไม่ถึงอำนาจ อำนาจยิงทันทีแม่ เกือบไปเหมือนกัน อนุชากินบัวปาดออกมาเตะสิริบุญ ล็อก ฝ่ายขวาไปไปอำนาจปฏินุษอำนาจออกขวาให้พรเทพพรเทพยิงไกลมาไม่ตรงกรอบครับแม่ลงเลย แต่มุมของฝั่งทีมอำนาจการพิมพ์ จะพิมพ์การ์ดงานบวชงานแต่งงานกินเลี้ยง การ์ด
มันบอกกูอะ
งานขาวดำได้หมด อำนาจการพิมพ์ ออกยอดมาก เขาสามตัวครับ สามส่วนรัน ออกบอลมาสามตัวฝั่งนี้ปล่อยออกครับ เอกชัยอิ่มอยู่
ต้องดูด้วยว่าตอนนั้นครอบครัวเป็นยังไงมีเวลาไหมอะไร
เดี๋ยวเก็บไว้ครับทางฝั่งอำนาจการพิมพ์ จานวิทย์การามเปิดมาให้สิริบุญออกข้างมาเกี่ยวไว้ได้ครับหมายเลขแปด เปิดไกลไปไม่ถึง อำนาจ เปิดบอลกระทบหาอำนาจครับอำนาจ อำนาจประดิษฐ์ ตัดไว้ได้ครับที่นิติพงษ์ทองเกตออกขวาสิริบุญจิ้มไม่ผ่านครับ ไปกองหลังของฝั่งนี้ครับ ประพันธ์สาหร่ายครับ โอ้โหเข้าวัดเลยธรรมะธรรมโมคนนี้ สกัดทิ้งยาวชาญวิทย์ขาลำ ยังหนึ่งศูนย์ที่ปอทเดิมก็บอลทุ่มของทางฝั่งทีม ทุ่มผิดธนาดลขุมเพชร ปานเทพสุวรรณพยัคฆ์ทุ่มไกลออกมาให้สิริบุญเอาบอลลงมา โชว์เข้าขวา ล็อกพลิกได้ไหมบางยิงโอ้โหประตูเซฟสุดยอดเลยครับตรงนี้ยิงเข้ากรอบด้วย ประตูเสกสรรสวนรัน ได้ทุ่มอีกครั้งทางฝั่งทีมอำนาจการพิมพ์ อำนาจการพิมพ์โอ้โหมีหมกเข้ามา
เฮ้ยน้องน้องแจ้งเขาก่อนบอกเขาก่อนเปลี่ยนตัว
นิติพงษ์ทองเกต เปลี่ยนตัวบอก
เดี๋ยวก็โดนใบเหลือง
เบอร์แปดออกเรียกเพื่อนด้วย เสกสรรสวนรัน ผู้สามตู เสกสรรเปิดไกลมา เสกเอา หมอเทพจิมมาให้กับ นิติพงษ์ทองเกตโดนฉกไปแล้วครับ เปิดติดนิติพงษ์ทองเกตออกไปครับ บอลทุ่มของทางฝั่งทีม หอสุดเย็นเมาครับ สอเย็นเมา
มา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 
เปิดไปเอ้า อำนาจ จังหวัดยิงที่โอ้โหลูกนี้ เสกสรรสวนรันล็อกไว้ได้ครับสายบอลเปิดออกขวามา ต่อดิมเส้นมา หวาดสวยครับตรงนี้ ไม่ผ่านกองหลัง ชาญวิทย์ข้ารำ เสียทิ้งออกไปได้ครับตรงนี้ บอลทุ่มอีกครั้งของทางฝั่งทีม สอเย็นเมา เดี๋ยวทุ่มครับจังหวะนี้อนุชากินบัวทุ่มไปแม่ตรงนี้ สิริบุญเคลียร์ออกมาให้อำนาจ อำนาจประดินนุชออกขวา สิริบุญตามมาสิริบุญหอบลื่นล็อกหลบเข้ากลางมาจี้มาอำนาจ อำนาจไหลมาโอ้โหมันแต่แถวสองยิงโอ้ข้ามคานครับตรงนี้ ผู้สินสุวรรณกำลังบอกพับบอลโยนปลายมือ ผู้สาประตูของทางฝั่งทีม สุดเย็นเมา ผู้เล่นของฝั่งอำนาจการพิมพ์กำลังเจ็บอยู่ มันทุกคู่ครับวันนี้ไม่ต้องห่วงดงมะนาวครับครั้งที่หนึ่งปีที่แล้วก็จัดในนาม ขโมงหัก โดยคุณมน และก็ทีมงานทีมงานร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรง ช่วยทำสนามดีมากเมื่อวานนี้เห็นแล้ว ยี่สิบสี่ทีมครับ นี่เพิ่งจะคู่ที่สามสิบเก้าคู่ โอ้โหออกขวา สิริบุญหอมรุ่งไม่ทันตรงนี้ ของผู้ตัดสินฝั่งโน้นครับปรีชาเกียรติเจริญกุล ผู้ตัดสินลีกภูมิภาคมานะครับหนึ่งฤดูกาล ผู้ตัดสินฝั่งโน้น ฝั่งนี้กีฬาแห่งชาติเชียงใหม่จังหวัดตากทั้งชุดนะครับชุดนี้ จากสมาคมผู้ตัดสินชมรม ผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดกำแพงเพชร เอาตรงนี้อำนาจตวัดยิงโอ้โหอำนาจไม่ได้ครับชนคานซ้ำข้ามคานโอ้โห เสกสรรสวนอนันต์เซฟได้ครับจังหวะแรก เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนไม่กี่คนแล้วเปลี่ยนได้ห้าคนนะ
เปลี่ยนห้าคน
นับเลยนะโอเค เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเข้าไม่ได้แล้วนะ
เออ กติกาของระเบียบการครั้งนี้คือเปลี่ยนออกแล้วออกเลยนะครับ อำนาจ
มันไม่
มาที่สิริบุญสิริบุญออกขวา ให้กับพรเทพสวนพยัคฆ์ยิงไกลโอ้โหเสียบขาด เสียบตะข่ายเสาสองแล้วครับ ขึ้นนำเป็นสองศูนย์แล้วครับ
เอฟ ซี คู่นี้เลยครับเรื่องที่ผม
แตกอีกไอ้เหี้ย
ก็
เฮ้ยหนาวเลยเฮ้ยครับเป็นครับ
เป็นต้นแบบ
จริง ไม่เป็นตัวเองหรอกว่า
ไม่ได้ยิงเก่ง
ลูกแรกยังไม่รู้เบอร์อะไรยิงเนี่ยทั้งฝั่งทีม เบอร์สี่โอเคขอบคุณครับ หมายเลขสี่ครับสิริบุญ สองศูนย์ครับงานหนักสองเท่า ช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อะไรครับยังมีอีกนัดหนึ่งแก้ตัวครับอยู่ที่ว่าสายไหนมีสามทีมหรือว่าสี่ทีมถ้าสายไหนมีสี่ทีมก็มีโอกาสแก้ตัวสามครั้ง ถ้าสายไหนมีสามทีมก็ เล่นทีมละสองครั้ง เปลี่ยนออกซ้ายมา ก็ยังทันอยู่ครับ ปั๊มกันอยู่ กลับไปดูย้อนหลังกันใน YouTube ได้ครับพิมพ์คำว่า ดงมะนาวครับครั้งที่หนึ่ง พรเทพ ออกขวาไป สับไกลมา แล้วก็กลับมา พับไว้ดีดต่อได้ครับตรงนี้
โบหลังเข้า
ยกไปพรเทพมงชงปุ๊บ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 โอ้ต้องปัดออกมา ขอบคุณมากเพื่อน
จริงนะพี่เป็นพี่นะพี่ไม่ไม่ไป
แต่มุมของฝั่งทีม
ใจ
ไม่มี
สาม ชานรงค์ โดนฉกแล้ว สิริบุญไหลเข้าขวา โอ้ตัวฟุตซอลของราชภัฏ ไหลเข้ามาติดครับโดนเคลียร์มาบอลยังไม่ออกครับ สิริบุญตัดบอลได้ครับ เปิดบอลเสร็จเอาเคลียร์ทิ้งออกหลังไม่ได้ครับลูกนี้ หมายเลขสิบสามชานรงค์อยู่นาน เตะมุมของทางฝั่งทีมนี้ครับ สิทธิชัย ออกไปตรงนี้ เราเลยกันไปครับทางฝั่งทีม สอเย็นเมาเปิด ครับแล้วผู้ตัดสิน ปรีชาเกียรติเจริญกุลปอนวิหมดเวลาการแข่งขันของคู่นี้ผลปรากฏว่า เก็บสามแต้มแรกไปได้ครับทางฝั่งทีมอำนาจการพิมพ์จากหมายเลข สี่ครับสิริบุญหอมรื่นแล้วก็ หมายเลขห้าพรเทพสุวรรณพยัคฆ์สองศูนย์ก็แก้ตัวในนัดต่อไปสำหรับ ทีม สอเย็นเมาครับ คู่ต่อไป
ตอนนาทีเดียวเองอ่ะ เอ้า มันไม่ได้นอนนาน